จักรวาลส่งข้อความอะไรถึงคุณนะคะ Phoenix How's that for a happily ever after บอกว่า หลังจากที่คุณผ่านเรื่องร้ายๆมาหรือสถานการณ์ตอนนี้มันจะดูแย่แค่ไหนก็ตาม ให้รู้ไว้ว่า ความสุข สิ่งดีๆ สิ่งที่คู่ควร สิ่งที่เหมาะสม จะมาถึงคุณค่ะ การฟื้นของคุณขึ้นมาครั้งนี้จะทำให้คุณแข็งแรงขึ้น มีชีวิตที่ดีขึ้น มีความสุข มีพลังมากยิ่งขึ้นค่ะ ถึงแม้ว่าตอนนี้สถานการณ์จะทำให้คุณรู้สึกท้อล้าหรือเหนื่อยยังไงก็ตามค่ะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมพลังของการฟื้น ถ้ารู้จักนกฟีนิกซ์นะคะ จะเป็นนกที่ของจีนเหมือนน่าจะเหมือนหงส์มั้งคะ เนาะสีแดงสวยมากเลย แต่ฟีนิกซ์เนี่ยจะมีตำนานอยู่ก็คือว่าตอนที่เขาอายุเยอะๆ เขาจะกลายเป็นเถ้าถ่านอย่างนี้ค่ะ แต่เขาจะฟื้นขึ้นมา แล้วการฟื้นขึ้นมานั้นน่ะ จะกลับมาเป็นนกที่วัยเยาว์อะค่ะ มีพลัง สวยงามสง่า แล้วก็เข้มแข็ง เหมือนตัวเราเป็นนกฟีนิกซ์นั่นแหละค่ะ วันนี้คุณอาจจะรู้สึกว่ามันเหนื่อยมันท้อจนแบบจะล้มอะ แต่จริงๆแล้ว นั่นคือช่วงเวลาที่คุณเปลี่ยนผ่าน พลังจริงๆของคุณจะเข้ามา จักรวาลจะส่งมอบพลังมาให้คุณ แล้วคุณก็จะสำเร็จในสิ่งที่คุณต้องการ เนี่ย happily ever after ก็คือมีความสุข อืม ขอส่งพลังนั้นให้นะคะ อย่าลืมพิมพ์รับคำทำนาย แล้วก็พิมพ์เลขเก้าเอาไว้นะคะ เป็นเลขมงคลค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดี เป็นเหมือนนกฟีนิกซ์ กลับมาสง่างาม เหมือนเดิม ยิ่งกว่าเดิมนะคะ